สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะก็จะเป็นวิธีการจัดการกับปัญหาเวลาที่เราสั่งของกับทาง Alibaba แล้ว ได้รับสินค้าไม่ตรงกันกับที่เราสั่งนะคะ เริ่มต้นนะคะเรามาที่หน้า alibaba.com นะคะ จากนั้นนะคะให้มาตรงที่ Order นะคะ คือหน้าตาของแอมจะแตกต่างกับของเพื่อนๆนิดนึงนะคะ เนื่องจากว่าของแอมมาเป็นทั้งผู้ซื้อด้วย แล้วก็เป็นทั้งผู้ขายด้วยนะคะ คือแอมเป็น Gold Supplier Member นะคะ ขายสินค้าไทยไปต่างประเทศด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นเขาก็จะมีให้เราเลือกทั้งแบบ Buy แล้วก็แบบ Sell นะคะ ในกรณีนี้เราจะเลือกในส่วนของ Buy นะคะ ก็คือเวลาที่เราซื้อของกับทาง Alibaba แล้วนะคะ สินค้าได้ไม่ตรงเนาะ เพราะฉะนั้นเราจะเลื่อนหาสินค้านะคะ ที่เราต้องการทำการแก้ไข สมมุติว่าแอมจะทำการเคลมรายการนี้นะคะ สังเกตได้ว่าตรงนี้ค่ะ เขาจะมีให้เราเลือกว่า confirm receipt เหมือนให้ยืนยันว่าเราได้มีการได้รับสินค้าแล้วนะคะ แล้วก็ตรงนี้เขามีให้เราดูนะ ตรงนี้ค่ะ extend receiving time ก็คือต้องการยืดระยะเวลาในการรับออกไป หรือ apply for refund แล้วก็ reorder apply for refund หมายถึงเราต้องการของเงินคืนนะคะ แล้วก็ reorder คือเราต้องการสั่งรายการนี้อีกครั้งหนึ่งนะคะ ซึ่งแอมจะมาตรงนี้ค่ะ apply for refund นะคะ ตรงนี้นะคะเขาก็จะถามเหตุผลของเรานะคะ ถามรายละเอียด อันดับแรกเขาถามว่าเราได้รับสินค้าแล้วไหมนะคะ อันนี้ก็คือ yes I have received my product แล้วก็ no I have not received my product คือมันจะมีสองแบบ บางครั้งก็คือเราสั่งของผิดนะคะ แล้วเราจ่ายเงินไปแล้ว แล้วคนขายยังไม่ได้ส่งของออกมา หรือเรายังไม่ได้รับของแต่เราต้องการของเงินคืนให้เลือก no นะคะ แต่ว่าอย่างอันเนี้ยเคสนี้คือแอมได้รับของแล้ว แต่ว่าของไม่ตรงกันกับที่เราสั่งให้เราตรงนี้ ก็คือมาเลือก yes นะคะ I receive my product นะคะ คราวนี้เขาก็จะถามเหตุผลค่ะว่าเราต้องการของเงินคืนเพราะอะไรนะคะ อันแรกก็คือ the supplier did not ship in the product on time ก็คือคนขายไม่ได้ส่งของตามเวลานะคะ ข้อต่อมา the product material does not meet the specific standard ก็คือคุณภาพนะคะ ไม่ได้มาตรฐาน แล้วก็ the product poor quality ก็คือสินค้าคุณภาพแย่มากนะคะ The product quantity is less than amount คือจำนวนสินค้าที่ได้รับอะน้อยกว่าที่สั่งนะคะ Product or package is damaged or broken คือสินค้าเราได้รับมีความชำรุดเสียหายนะคะ แล้วก็ give me a counterfeit เดี๋ยวนะ เดี๋ยวดูความหมายตรงนี้ก่อน COU counterfeit อ๋อ อันนี้ก็คือของปลอมนะคะ หนึ่งนะ คนขายอ่ะส่งสินค้าที่เป็นของปลอมให้เรานะคะ แล้วก็ คือ มีค่าส่ง ที่แบบไม่สมเหตุสมผลนะคะ แล้วก็ the supplier ตกลงที่จะให้เงินคืนนะคะ อันนี้เล่าจากประสบการณ์นะคะ แอมเคยเจอในเคสที่ ผู้ขายคือเบื้องต้นน่ะก่อนที่เราจะเปิดเคสนะคะ แอมแนะนำให้เราคุยติดต่อกับคนขายก่อนว่าเราได้รับสินค้าที่มีปัญหาแบบนี้แบบนี้นะคะ แต่ว่า แอมก็เคยเจอมาทั้งแบบที่ผู้ขายเขา รับผิดนะคะ บางทีสินค้าได้รับมีความชำรุดเสียหาย คนขายเขาก็จะส่งสินค้าใหม่มาให้นะคะ แล้วก็มีทั้งที่แบบ เราสั่งสินค้าคุณภาพแบบนึง แต่ปรากฏว่าเขาผลิตคุณภาพอีกแบบนึงมา ซึ่งมันไม่ได้แบบที่เราตั้งใจไว้ ซึ่งคนขายเขาก็บอกว่าเขาขอเสนอเป็นส่วนลดให้นะคะ ซึ่งลูกค้าโอเค เราก็จะมาเปิดเคสในส่วนข้อนี้นะคะ แต่ว่าวันนี้ที่แอม มาเปิดเคสเนื่องจากว่าแอมมีการสั่งของไปแล้ว แต่ว่าคือเขาส่งมาไม่ตรงกันกับที่เราสั่งนะคะ แล้วก็คุยกับเขาแล้วล่ะ แต่ว่าเขาก็ยัง ไม่โอเคกับเรานะคะ แอมต้องบอกก่อนสำหรับใครที่ซื้อของกับทาง Alibaba ค่ะ เว็บไซต์ Alibaba จะมีความแตกต่างจาก eBay Amazon แล้วก็ Etsy นะคะ คือ Alibaba เนี่ย ถ้าผู้ขายเขาปฏิเสธ มีโอกาสที่เราจะไม่ได้เงินคืนนะคะ คือ Alibaba เขาจะเป็นคนกลางในการตัดสินปัญหาให้ระหว่างผู้ซื้อกับผู้ขายนะคะ แต่จากประสบการณ์ นะคะ มันจะมีปัญหาในตอนที่เราคุย แล้วทาง Alibaba เขาจะตัดสิน จากหลักฐานนะคะ เพราะฉะนั้น ให้ทำใจไว้ส่วนหนึ่งนะคะ ว่าเวลาเปิดเคสกับทาง Alibaba เรามีโอกาสที่จะแพ้หรือเรามีโอกาสที่จะชนะก็ได้นะคะ แต่ถ้าเกิดว่าเรามีหลักฐานที่มากพอนะคะว่าเราอะสั่งถูกนะ แต่คนขายอะส่งมาให้เราผิด โอกาสที่เราจะชนะมันก็สูงนะคะ คราวนี้ค่ะ อย่างของแอปเนี่ยได้รับสินค้าไม่ตรงกันกับที่คิดไว้นะคะ ก็เลือกตัวนี้นะคะ ซึ่งตรงนี้ค่ะ ลูกค้าเขาต้องการของเงินคืนทั้งหมดนะคะ ตรงนี้นะคะ แล้วก็ do you want to return the product คลิก yes นะคะ คือเราต้องการคืนของนะคะ แล้วก็ให้อธิบายด้วยว่าทำไมเราถึงต้องการที่จะขอเงินคืนนะคะ จริงๆอ่ะเราเขียนแบบนี้สั้นๆไปก่อนนะคะ หรือว่าถ้าเกิดว่าใครมีภาพประกอบหลักฐานนะคะ เราก็สามารถที่จะส่งไปให้ ทาง Alibaba นะคะ ซึ่งเขาอ่ะจะช่วยทำให้การตัดสินของเราอ่ะง่ายขึ้นนะคะ แนะนำถ้าเกิดว่าใคร มีภาพนะคะ ในการที่เราคุยแชทกับคนขายอะค่ะว่า เรามีการบอกแล้วนะว่าเราต้องการรายละเอียดแบบนี้แบบนี้นะคะ แต่สุดท้ายแล้วมันไม่ได้ตรงตามนั้นนะคะ ให้เรามาแอดไฟล์ตรงนี้ค่ะ แล้วก็ส่งเป็น รูปภาพแคปที่เราคุยกับคนขาย ส่งไปให้ทาง Alibaba เขาเป็นคนตรวจสอบให้นะคะ หรือถ้าเกิดว่ามีวิดีโอด้วยนะคะ ก็สามารถที่จะใส่วิดีโอเข้าไปด้วยได้นะคะ แล้วก็ ใส่เบอร์โทรศัพท์ของเราค่ะ จากนั้นนะคะ พอเสร็จแล้วก็ให้คลิกตรงนี้ค่ะ I confirm ประมาณนี้ แล้วคลิก submit นะคะ จากนั้นก็จะมี ข้อความจากทาง Alibaba เขาติดต่อมานะคะ โดยเขาจะมีฝ่ายเคลมเรื่องตรงนี้โดยเฉพาะ ก็ให้เรา รอนะคะ รอการติดต่อมาจากทางเจ้าหน้าที่ ซึ่งแน่นอนค่ะว่ามันจะต้องมีการโต้ตอบกลับไปมาระหว่าง เรากับคนขายนะคะ โดยที่ทาง Alibaba เขาเป็นแค่คนกลาง สุดท้ายแล้วอะค่ะ การตัดสินจะเป็นยังไงเนี่ย มันก็จะขึ้นอยู่กับหลักฐานนะคะว่าเรา ถ้าหลักฐานของผู้ซื้อคือของเราอะเพียงพอ แล้ว คือเราสั่งแบบเนี้ย แต่เขาแปลผิดโอกาสที่เราจะชนะมันก็สูงนะคะ แต่มันก็มีเหมือนกันที่ ถ้าเกิดว่าหลักฐานของเราน้อยกว่า โอกาสที่เราจะแพ้ก็มีเหมือนกันนะคะ จะไม่ได้เป็นเหมือน Amazon นะ คือ Amazon เนี่ยค่ะ ไม่ว่าลูกค้าจะผิดหรือถูก ลูกค้าจะสามารถคืนสินค้าได้ทุกกรณี แต่ Alibaba ไม่ใช่นะคะ เพราะฉะนั้นอันนี้คือแอมบอกเลยว่าในการที่ใครจะสั่งของกับทาง Alibaba ค่ะ พยายามที่จะต้อง คุยรายละเอียดให้ชัดเจน ถ้าเป็นไปได้ ถ้าเกิดว่ามีรูปภาพให้เขาส่งรูปภาพสินค้าก่อนที่เขาจะส่งออกมานะคะ แต่ถ้าเกิดว่า มันก็มีหลายครั้งที่แอมบอกคนขายแล้วคนขายเขาไม่ส่งให้ ให้ ไปบอกกับทางชิปปิ้งของเราอะค่ะ ให้ช่วยถ่ายรูปสินค้าก่อนที่จะเอาสินค้านั้นอะส่งออกมาที่ไทยนะคะ ซึ่งตรงเนี้ยเวลาที่มันมีปัญหาสินค้าไม่ตรงอะค่ะ การที่เราตีกลับจากจีนอะไปจีนด้วยกันมันจะง่ายกว่าที่มันผิดพลาดแล้วมันมาถึงฝั่งไทยแล้วอย่างเงี้ยค่ะ เวลาเราตีกลับอะมันจะมีปัญหากันว่าใครจะเป็นคนรับผิดชอบในเรื่องของค่าส่งนะคะ แอมก็หวังว่าคลิปนี้น่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆบ้างไม่มากก็น้อยนะคะ ถ้าเกิดว่าใครมีปัญหาอะไรก็สามารถที่จะทัก Facebook หรือว่า LINE แอดมาคุยกันได้นะคะสำหรับใครที่ สนใจในการทำการตลาดออนไลน์ หรือว่าสนใจในเรื่องของ การนำสินค้าเข้าจากจีนมาขายช่องแอมก็จะมี ความรู้เกี่ยวกับเรื่องนี้มาเป็นระยะระยะสามารถที่จะกดติดตาม แล้วก็กดกระดิ่งก็จะได้ทราบข่าวสารมา ก่อนเพื่อนนะคะ สวัสดีค่ะ